สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับอัมปัส จุกนคมก็สมัครมาครับสมัครมาครับรอบนึงครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ผสมพันธุ์กับแกะกันนะฮะ นี่นะแกะ แล้วก็ไปหาอาหารด้วยละไม่ใช่อะไร อุ้ยอุ้ย ดาบผมก็จะพังแล้วด้วยไม่ใช่อะไร ต้องหาลงเหมืองอีกแหละ เดี๋ยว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  เฮ้ย นี่ในวัววัว ได้อาหารไม่ดรอป <coughs> ครับ นี่นะผมได้มาอยู่กับแปดอัน ผมไม่ได้โกง นี่ธนูผมก็มีแล้วนะ ผมไม่ได้โกงจริงๆเพราะว่า อุ้ยโทษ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  นี่ผสมพันธุ์กันได้ เอาอีกรอบอีกรอบ มันอีกที โอเคฮะก็เพิ่มมาอีกสองตัวแล้ว อ้าว แน่เพิ่มมาอีกสองตัวแล้ว แล้วก็เราก็จะไปทำอะไรต่อดีฮะลงเหมือง ไปหาเหล็กไว้เดี๋ยวผมไปเอา pickaxe เพิ่มมาอีกอันหนึ่งก่อนดีกว่า เผื่อว่า pickaxe จะได้ใช้นะฮะ pickaxe นะฮะก็จะใช้เป็น โอ้ย pickaxe กากากเลยนะ อืมไว้หาตัดไม้ก่อนละกัน หรือไม่ก็ <coughs> หรือไม่ก็นะฮะ เราก็จะ ขึ้นไปเก็บข้าวนะ แต่ผมต้องเอาอะไรมาไอ้นั่นแหละ นี่ ผม ยังจะไม่เปิดหน้า เว้ย นี่อะไรไม่รู้ อืม นี่นะฮะมันเหมือนจะบล็อก Nether นะฮะ แต่มันเป็นอะไรอะ บล็อกขนแกะ แล้วกันแล้วผมนี่เก็บ เสร็จแล้วก็มาตัดไม้นะฮะ ไม้บ้านผม ตรงนู้น เดี๋ยวผมไปเอาก่อนแป๊บนึงโอ๊ย ปะโถ อือหือ ตัดไม้ก่อนนะ ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ต้นไม้แถวนี้เดี๋ยวไม่เหลือแน่ผมบอกให้ อืมอืมอะไร จีทำไมมันถึง ไม่มีอะไรเลยล่ะ คราวนี้นะ โอเค เสียงเกมนี้ อะไรเนี่ยโอเค ไม่เป็นไร เอาเสียงเกมหน่อย โอเค เออเฮ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นเกินไปก็ไม่ดีนะ โอ้ลื่นปื๊ดเอาไหมไหม มันลื่นเกินไปฮะ มาประมาณนี้ก็พอละโอเค ประมาณนี้ยังพอไหวอยู่ ลื่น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 มาก มาตะกี้มันลื่นเกินไป มันลื่นผมหันไม่อยู่เลย เฮ้ยนี่มีถ้ำด้วย เฮ้ยมีถ้ำเดี๋ยวดูหน่อย ล่างมีอะไรไหม มีบล็อกไหมไม่มีด้วย ไม่ใช่อะไร นะฮะเฮ้ย ยายแมงมุมหรือ เอาไม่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 ขึ้นขึ้นขึ้น เสร็จแล้วก็ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้อุ้ยอุ้ยตกตกตก ปัดโท แป๊บหนึ่งตัดไม้ทำลายป่า มันเป็นสิ่งที่ดีไหมเนี่ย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  โอ้ยโทษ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  ตัดอยู่ฝั่งหนึ่งก่อน อืม ตัดไม้ฝั่งหนึ่งของเรา ตัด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  จะพังแล้ว มีคนโทรมาฮะ สักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะ ผมเมื่อตะกี้มีคนโทรมาในโทรศัพท์ผมไม่ใช่เครื่องนี้นะฮะ ครับ ใช่ครับ ครับ จะมีเสียงรบกวนนิดนึง โอเค ใช่ฮะ อันนั้นนี่ เพราะว่ามันจะเริ่มลื่นไปสัก นิดนึง โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกัน จำได้บ้านผมอยู่ตรงนู้น นู่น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  มาแล้ว โอ้ย อุ้ยเกือบตายเกือบตาย อุ้ย เกือบไปแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ มาตรงนี้กันก็ได้ เอออาหารอาหาร อาหาร อ่ะแล้วมีเหลือเฟืองครับตอนนี้ ผมได้ชุดหนึ่งต้องสร้างฟาร์มไก่ได้เมื่อไหร่นะ ครับ ผมอยากให้เนื้อม้านี่มันกินได้มั้ง นะฮะต้นไม้จะตัดไม่เสร็จเลย เออป่ะ ไม้แค่นี้ก็น่าจะพอ โอเคอันนี้มีไฟอยู่ เราต้องเดินตามไฟ ตอนนี้ผมลงมา ในเหมือง แล้วก็ได้ไฟอุยฝนตกอีก เวน เวนนะผมเป็นเวนวัน วันที่ฝนตก แหลกด้วยแหลกด้วยไม่ใช่ไร อุ้ยอุ้ยอาหารรวดเร็ว เราต้องเอา เนื้อหมูมากินนะ นี่ กินชิ้นหนึ่งเวลสามหลอด โอเค นะเราต้องมาทำอะไรวะ ลืมเอามาทำอะไร <coughs> เอามาทำอะไร นะ เมื่อไหร่จะโตนอนก่อนละกัน แน่นอนปุ๊บอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะนอนได้ละ นอนแล้วครับนอนก่อน ตื่นเช้ามาแล้ว ลงมือ หนึ่งสองสาม โอเค โอเคฮะ อีกแค่ในสามอันแล้ว เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟโอเค แป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะฮะ โอ้ย ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ เอาใหม่ โอ้ต้องเข้าใหม่แล้วผมเปลี่ยน เป็น skin เป็นตำรวจแล้วนะฮะ ตอนแรกผมใช้เป็น ที เอ็น ที มันเรื่องเอาออกโทษทีฮะโทษที มาโหลดชิง pickaxe มีสามอันแล้วก็เตรียม บล็อกไปต่อตัวนะฮะ บล็อกไปต่อตัว แล้ว นี่ไว้ เนี่ยนี่ไป <coughs> ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ อืม ละ ลงเหมืองก่อน นะฮะโอ้ย อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมปรับมั่ว โอเค อะไรนะใครจะโทรมา อืมใครจะโทรมาวะ ว่าช่องใหม่ผมจะโทรมาผมรีวิว จะมาดูไอ้นั่นของมั้ง ไปไกลๆเลยฮะ เหมืองต้องลงตรงนี้ โอเค
ไม่คือเขาไม่รู้ ว่าเด็กไม่อยากมาโรงเรียนเพราะอะไร
นี่นะเดี๋ยวใช้อันนี้ก่อน
คือไม่อยาก
โอเคโอเคโอเค โอเคทุบลงไปทุบลงไป ทานโอ๊ย
ที่ไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยเพราะเด็กแกล้งแล้วเขาก็เลยย้ายโต๊ะย้ายอะไรแต่บี้มันรู้ละว่ามันก็ไปไปไปที่โรงเรียนมันฝึกไปมาแล้วล่ะ
โอ้ยได้ทาน
อะไรตรงนั้นอ่ะตอนหลังนี่เขาไม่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 มีปัญหา
เยอะ
เรื่องไปเรื่องมาเนี่ยแต่เราจะไปก็ไม่ไปต้องไปในเรื่องหนึ่ง นี่บี้มันรู้หรือเปล่าไม่รู้ว่า รถที่เรารับส่ง
นี่ฮะ
มันมีเราเราเก็บ
มันก็ให้ตังค์ลูกมันนะ
อ่าเราเราเก็บ
เอาใหม่
ให้ตังค์ลูกมัน
เออ
เฮ้ยเรามันเราเก็บเป็นเดือน
อ๋อเหรอเดือนเท่าไหร่
คือฉันเก็บนะเป็นเดือนอ่ะเดือนละเจ็ดร้อย
โอเค
แล้วทีนี้ที่ที่มันนั่งมาเนี่ยเดือนเดือนครึ่ง
เอาใหม่ใหม่ใหม่
ว่า
นี่ ลงคุณลกอ๋อเจอละ นี่ นี่นะ
เออ ก็ให้มันสงบก่อนนั่งยังไม่ได้สงบ <laughs> ไอ้
ใช้เป่าลงมาตรงนี้ใช่ป่ะ
อ่าที่ไปโรงเรียนน่ะคือให้ตังค์มันไปค่ารถให้มันไปเปล่า
อุ้ย พัง
อ๋อไม่ได้ให้นะเออทีนี้เดี๋ยวเข้าใจกันผิดไง
เอาใหม่ แล้วเราก็ใช้ pickaxe เหล็กให้มันพังไปก่อนจะได้ทำใหม่
นี่ ตั้งแต่รับมาจนถึงโรงเรียนปิดเทอมเนี่ย
นะฮะ โอเค
มัน
เราขุดลงมาเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาก
ไม่กี่วัน มันเดือนสิบกว่าวันอ่ะ
ขุดลงไปเรื่อย อุ้ย ขุดลงไปเรื่อย
ไม่ให้ทางสุเหร่าโรงเรียนแขก
ๆ ขุด
อ่า
ลงไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าให้ทางสุเหร่าเนี่ย ให้กับฉันก็ได้จะไปให้ทางนู้นก็ได้
ว่าจะเจอไหมเนี่ย
อ่า
มันถึงบล็อกล็อกแล้วอะ
อ่า อ่าให้ทางนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา
มา นี่โรงเรียนไทยเนี่ยเดือนละเจ็ดร้อย
ขึ้นก็ได้
ทีนี้ที่มานั่งเนี่ยมัน
ได้มาแค่หกบล็อกเอง
เดือนครึ่งเดือนครึ่งทีนี้ตอนแรกๆมันไปก็
อ่า มันไม่ดีอ่ะ
มันเพียเราเราก็กันเองอะนะก็ก็ไม่ไม่ต้องคิดเดือนครึ่งหรอก
อืม
เอาคิดแค่เดือนเดียวพอ
โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ
โรงเรียนปิดเทอมแล้ว
ผมขอลาไปก่อนละกัน วันนี้นะฮะ ลาไปก่อนละกัน นี่นะฮะ มาเราก็ได้แค่ทำแค่แกะไม่ลวกแค่สองตัวนะฮะ เราก็จะมาหาเหล็กนะฮะ ก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากครับ
เพราะว่าอย่างกับบ้านไฟฟ้าเมียไอ้วุฒิอ่ะ
อืม
มันก็จะจ่ายเดือนละแปดร้อย
สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะ นี้ลาไปก่อน อ้าว เฮ้ย
ที่ที่พูดที่ที่พูดันี่หมายถึงว่า
สวัสดีคร บบ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน
มันก็